สวัสดีค่ะ ผมชื่อ นายแจ็คสันครับ ผมเป็นแมวเหมียวตัวสีขาว ซุกซนมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ นี่ เป็นตัวผู้นะคะ <laughs> เดี๋ยวเช็ดมือก่อน นี่ค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะพามาชิมลูกหม่อนกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำลูกหม่อนเนี้ยค่ะ ไปทำน้ำกันด้วยนะคะ นี่ ลูกหม่อนก็จะมีทั้งที่เป็นสีเข้มนะคะ นี่ค่ะ สีเข้ม แล้วก็จะเป็นสีอ่อนๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรา ถ้าเป็นลูกสีแดงๆสดๆแบบนี้ เขาจะมีรสชาติที่เปรี้ยวๆอม อมหวานนิดๆค่ะ มาชิมลูกสีเข้มกันนะคะ นี่ อืม ถ้าเป็นลูกสีเข้มนะคะ เขาก็จะมีรสชาติที่ หวานสนิทเลยค่ะ อืม ดูลูกนี้นะคะ นี่ เป็นลูกหัวใจ I love you ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำลูกหม่อนนี้นะคะ ไปทำเป็นน้ำลูกหม่อนกันนะคะ เรานำลูกหม่อนนะคะ ใส่ลงในโถปั่นจ้า จากนั้นก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งขวดเล็ก ปริมาณน้ำก็ประมาณนี้ค่ะ เกือบ หนึ่งจุดห้า นะคะ จากนั้นก็ปั่นได้เลยจ้ะ ได้แบบนี้แล้วเราก็จะนำไปกรองนะคะ ด้วยตะแกรงตาถี่หรือว่าผ้าขาวบางนะคะ ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นเนื้อของลูกหม่อนค่ะ แล้วก็เม็ดนะคะ นี่ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นน้ำนะคะ ที่เรากรองเรียบร้อยแล้วจ้ะ เราก็จะนำน้ำนะคะ ไปต้มค่ะ อีกทีหนึ่งจ้า ใส่หม้อค่ะ แล้วก็ตั้งไฟนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ความหวานตามชอบเลยนะคะ เราใช้ทัพพีนะคะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำลูกหม่อนของเราเดือดอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ก็ประมาณสักห้านาทีค่ะ แล้วก็ปิดไฟนะคะ ทิ้งไว้ให้เย็น เราสามารถนำไปดื่มกับน้ำแข็งนะคะ เป็นเครื่องดื่มเย็นๆได้เลยจ้า